วันเฉลิมพาเลาะล้อทุกที่ที่อยากไปอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์และกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ไม่อะไรก็น่ารักอยู่แล้ว้าที่จริงแหละเราก็เป็นดีค่ะเราก็เป็นดีนะมองบนค่ะมองล่องบนทำไมถามว่าน้ำเออลํางหลานุกยุ่งค่ะล่างหลานกยุ่งเหรอล่างาั้นก็เสียงเรอลําค่ะ ครับพบกับช่องวัดเชอ,อร์พาร์ลแล้วก็ช่องคูลีจาวจุลีค่ะวันนี้เราสองคนนะครับมาเจอกันที่งานเลี้ยงกเกษียณนะครับครูครูโรงเรียนบ้านพลสวรรค์น,นะครับวันนี้เราก็ดีใจนะครับจากที่ไม่ได้เจอกันเมื่มมมอหนึง่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีเต็มเราก็เราลงเพงตั้งแต่อยู่นักเรีนประมาณหนึ่งปีเต็มๆนะครับผมค่ะเดี๋ยวเราเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกว่า นานๆที่เราเจอกันเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะบอกว่ามันเฉลิมมันเฉลิมเอามันอุดอะไรนะมันเรียกเขาเรียกว่ามันอะไรนะสมุทีวิก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เจอน้อง ก็ดูอุดมสมบูรณ์นะครอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเยอะมากเลย่นั้นจบไม่เป็นไรค่ะเ <โล S 1> ขาเรียวกว่ามีความสุขีนะคะยังไงก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมพวกเรานะคะในช่วงของการร้องเพลงคะเพราะว่าวันนี้หลังจากที่ไม่ได้จับไม่นานาน,นะครับก็เพิ่งมาจับนะครับผมเดี๋ยวเ,ยวเฉพาะยังไงเดี๋ยวอะไรยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวชมเบื้องหลังเราเลยนะครับ ก็เลยครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ซาชิมมิวสิกนะครับผมมือมิกพลสวรรค์สุดเก่งนะครับวันนี้เจอมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับวันนี้อยู่ที่งานงานเกษียณนะครับผมอยู่ที่พลสวรรค์เดี๋ยวจะถามความรู้สึกพี่เขาว่าพี่เขารู้สึกยังไงครับในงานนี้รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะเพราะว่า ทั้งอำเภอให้ความไว้วางใจ,จางานใหญ่งานใหญ่นะฮะก็ขอบคุณขอบคุณผู้จัดขอบคุณแขกแล้วก็ขอบคุณคณะครูทุกท่านนะฮะที่ไว้วางใจให้ราชิมิวสิกได้รับใช้ในงานนะขอบคุณครับครับนี่ก็เป็นอนะ่าคำสัมภาษณ์ของพี่ราชิมมิวสิกนะครับ เป็นเครื่องเสียงที่สุดยอดในพลสวรค์นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ของก็อยู่กับอาจารย์โรงเรียนพลสวรรค์ราชนะครับผมซึ่งนําคณะ,ะนักเรียนมานะครับมาลําวันนี้นะครับครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีดครับนี่โรงเรียนพลสวรราชประทานนะครับมาฟ้อนเลบฟ้อนยสีหลวงนะครับให้กับการกระเทือของคุณครูสุจินนะครับครูนิติพรนะครับวันนี้ก็มาด้วยกันชิชีวิตครับ สวยแล้วเลยสวยได้เายเลยครับยุคสีสเหลืองสวยงามแล้วก็จะมีฟอนหางนกยูงนะครับนำขบวนของอผู้ที่เกษยียณอยู่ราชการชื่ออะไรครับชื่อโคกไก่ค่ะคไก่ค่ะวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาทำหางนกยูงค่ะยุคปีสี่ค่ะ ที่ทำหนึ่งน้องเอิญค่ะน้องเอิญอยู่มอะไรครับมอสองค่ะอยู่มสองนะครับตอนนี้มารำอะไรครับมารำงานกเกษียณค่ะ,กะเกษียณเหรอไม,ไม่ได้รำขางลูกยุงเหรอรำงานกเกษียณเหรอรำค่ะ ค,นนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ช่องมันเฉลิมทาลออก็ขอจบคลิปเล้ะงานกเกษียณอยู่ที่พนสวัสดีเราที่พนักงานนะครับเจอกันไปนคลิปหน้าบ๊ายบายครับ